สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ บรรยากาศเตรียมความพร้อมนะครับ วันนี้ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับผมแห่ทำบุญร่วมกัน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แอดมินผู้ที่ขยันที่สุด แอดมินสมหมายนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เอามาเลยคือรอผิดปกติแท้
อ๋อวันนี้วันสำคัญครับ
อ๋อข่อยได้เจ้าย่องข่อยแน่
โอ้ยอย่าเบ้ยผ่า
ผมบ่เคยใช้ยักเทื่อเด้
ใส่ได้แล้วมันบ่อวบแล้ว รอครับทุกคนวันนี้ตั้งใจครับ
ตั้งใจตั้งใจตื่นแต่เช้า โอ้ยอาจารย์เล็กตาพูด ยอดนะครับผม รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จเตรียมความพร้อมครับพี่น้อง อีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่เรามาเสด็จพร้อมกัน โอ้โห ครับ เตรียมความพร้อมนะครับเตรียม เฮ้ยดม กินเขา แล้วเราก็เผามา เอาไปเบิ่งครับพี่น้อง เตรียมความพร้อมครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ <coughs> สวัสดีอาจารย์โอนะครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์โอ
วันนี้เต้ยเสด็จเด้อน้ำกันพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลมา
เต้ยเสด็จ อ้าวพ้อกันอีกแล้วห้าแดกดาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับผม
มื้อนี้ว่าจีบ่เอาคลิปสั่นครับมื้อนี้ว่าอีฟอนอย่างเดียว
มื้อนี้ เป็นมื้อที่คลิปหลายที่สุดครับ มาเด้อพี่น้องมาร่วมบุญนำกันผู้ใด บ่ทันได้เฮ็ดบุญกะ ทางเพจใหญ่เลยนะครับผม
ครับยังทันยังทัน
มีหมายเลขบัญชีมีการ โอนเรียบร้อยนะครับผมเฮามาต่อยอดนำกัน
ครับ
นะครับผม
ฮอด11 โมงเนาะ
ฮอด11เพิ่นสิแห่ไปจักโมง9 10โมงมั้ง
ประมาณนี้ครับเฮียไปฮอดพุ่นกับเพน
แม่นโอเคครับผม
ครับสบายเพน
แต่ว่าตอนนี้เฮากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับ
ครับผมปาดพี่น้องครับ
ลุยๆแล้วก็จัดการแนวกินไม่กินแล้ว
แต่สิกินผู้เดียวบ่นี่
กินกับการใส่
เออตัก
บ่รู้ว่าการใส่สิกินสักไหน
ตัก กิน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 เอากัน ตักเอาพัดน้ำเนาะ
วันนี้มาเบิ่ง พระเอกใหญ่พระเอกน้อยหมอลำเต้นหน้ารถเฮีย
โอ้ยอันบ่ไหวเด้อ
ครั้งแรกในชีวิตท่านแล้วว่าดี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 
แล้วสิเต้นบ่
นี่คือครั้งแรกในชีวิต
เมียนครับ แต่จะเป็นเป้ามากกับมาเต้นอย่างแย่ท่าน
โอ้ยข อบ่เป่าน้ำเอาเจ้าเด้อ
อันบ่ไหวเขาก็เศร้าตัว
แล้วพอเราไปกินพุ่น
กินได้ละ
ไปเด้อโต๊ะ เราตักกลับแล้ว ต่อไปข้าวเจ้าเราก็ มาพี่น้องมากินนำกันครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เราเอาข้าวเจ้าคนละถ้วย มื้อนี้
อย่ากินหลายมัน
กินข้าวกับอัน องค์เหนือหัวครับ องค์
ห้ามกินโป้มให้พระราชาเห็นเลย
พระราชานั่นแหง
ให้กินเนี่ย
คำเขาใหญ่
ให้ครับ
<laughs> เดี๋ยวสิประหารพระราชาให้อันราษฎรเบิ่งอยู่
แห้งค่ำเขาใหญ่พี่น้องครับ
นี่ ไป มาบัด เยลี่กินข้าวแล้วบ่เยลี่ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ อันนี้เพิ่นถิ่มบ่นี่ อู้ พี่น้องมา อืม สุดยอดเลย
สุดยอดได้ป่ะ สุดยอดหมายถึงว่า
พระราชา
เสีย กินก็ได้หลายกินข้าวสองถุงพ่อ
พระราชาที่จิต อืม
หมายถึงหยัง แซ่บหรือบ่แซ่บเพิ่น
ครับ
แซ่บบ่ เอาผู้ใดที่เอา เมสแนล
จันเบิร์ด เบิร์ด กินข้าว อืม
กินแบบง่ายๆ <coughs> ว่าจะมีต้มไก่
เฮาว่าเฮายิ่งใหญ่แล้ว มีคนยิ่งใหญ่กว่าเฮาอีกท่านสามน
ไหนล่ะ
คุณ
โอ
เบิ่งมันส้แต็กเป็นหยัง
<laughs>
เมืองนี่บ่ธรรมดา
ตักจนล้นเมืองหยังนี่เพิ่นเมืองหยังนี่
เมืองกุมพัน
เมืองคน
พุ่นยักษ์กุมพันมาแล้ว
น้องๆสู้โซกแล้วครับพี่น้องครับ
ซ่อนบ่เอามาบัดนี้ ถ้วยก็มี ก็บ่ใจถ้วย
อ๋อนี่เขานะ
โอ้ฮะ
โอป้า
เทิงลาดเขาแล้วเทิงอัน
ปวดโพดปวดโพด
เห็นตำทาถือมาคูไว้นะ
นี่ถือมาคุย
ถือมาคูไว้
เมืองเขามันต้องยิ่งใหญ่
เออ
เบิ่งหุ่นเขาก่อน
เอามากินข้าวน้ำกัน
เห็นหุ่นก็อุ่นใจ
เสนาอามาตย์เอ้ย ก่อนเสือ
อำมาตย์แบง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แม่น้ำคิดว่าอำมาตย์แบง มีอีหลีน่ะ
ขอน้ำจักโหลหน่อยเด้อ
เอามาให้ เจ้าเมืองกินนะ พญาอาทิตย์ก็ตักแต่กระดูกมันนอ
เอาเนื้อก็มีดีเด้ เนื้อมันเนื้อหนังมันขยำแซ่บมันเป็นหนัง อ่ะมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับก่อนสิออกเดินทาง โอ้ยไปสิเดินต่อดิ
อืม
คือสิว่าน้ำบ่มี
ไปขอนแก่น
ไปแล้ว
หาเบิ่งโทรศัพท์พาตาเบิดเบิ่งโทรศัพท์ ตอนนี้โทรศัพท์ อำมาตย์ใหญ่เฮา รู้สึกว่าสิดับอนาถแล้ว
สองสามสามมื้อแล้ว
รับอนานหมายถึงว่าพังพินาศแม่นบ่
พังพินาศเลย
โทรศัพท์มือสองมันก็เป็นจั่งซั้นแหละ
แม่น
ซื้อมือแรกเลยถือบ่แพงซื้อมือแรก
เอามือแรกแล้วจานเบิด
มือแรกราคา12,000ก็บ่ธรรมดาเด้อ
14,000
พุ่นน่ะ
คันมือแรกจักหมื่น จานเบิด11 11นี่แหมเอา11นี่แหมบ่ต้องเอา12 13ดอก เนาะอาจารย์จะ
เทิงกินเทิงถ่าย
ว่า
มือแรกยังขาดอยู่
ไปนำกันมันบ่ปีนี้น่ะ
ไปครับ ปีหน้าครับ
หึ
ปีหน้า
ปีนี้บ่ไปหยัง
ปีนี้ไฟมาบ่ทันหรอกครับ
อืม ก็ไปคือเก่าบ่
ไปครับ
กรุงเทพก็ไปคือเก่าบ่
ไปครับ
สุดยอดอีหลี
ว่าปีนี้บ่ได้ไปติ
<chuckles>
ปีนี้มาซ้อมมาซ้อมเล่น มาจากทิน
ถือว่าซ้อมบ่
บ่
ว่ามันไปนำกันได้ถือว่าซ้อมติ
มาสอบครับ
เอาตัวซ้อมถือว่าซ้อมใหญ่กว่าเราเดียวล่ะ
แต่พระเจ้า
เข้าใจอยู่
ทั้งกินทั้งทานพี่น้อง แล้วก็ไปรถแห่ห้อง
กับข้าวก็แซ่บเหลือให้
อืม
ข้าวก็หุงได้สุดยอดเลย
อืม
หุงได้ดีป่ะ
พอดีเนาะเนาะ
พอดีพอดีนี่แม่น หุงแบบนี้คือหุงพอดี
รสชาติ กินได้หมดผู้เฒ่าเด็กน้อย
อืม
รสชาติดี
แซ่บไหม
มาจานแอล
กินหลายๆจานเบิดเดี๋ยวสิจ่อยเด้กินบ่หลาย
กินพาหัวใจลงไป
บ่รู้ว่าแว่นตาดำอยู่กระเป๋าใด
อะไรโป้บ่มาหรอวะครับ
ฮะ
โป้
ไปแล้วก็
โป้
โป้ไทย
โบไหมไทยไหม
บ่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 
คนไหนวะ
หืม ไหมท่องนะ
โอ้เออก็ว่าซั่นนี่
มันคือโบ
เขาอยู่นี่ฮู้จักตั้งแต่ไหนเขา
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วรถแห่ใกล้แล้วครับ
4 5 4 5อันฮอด10มื้อใดคือมันเดินทางเนาะ
มัน
เดี๋ยวนี้4
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกคน เดี๋ยวไปรถแห่ละพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ
บ่ทันแล้วบ่
โอ้เสียงรถแห่มาแล้วครับพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องรถแห่เด้อ
โอ้ เสียงแรงกระแทกตามรถแล้ว
รถไฟบ่ เอากินข้าวแล้วเดี๋ยวไปยาวรถแห่ต่อคลิปหน้าครับพี่น้อง
ตอนเสียง ตอนเสียงเป็ด